Line Open Chat where everyone has their own place โอวัลตินมีวิตามิน บี สิบสอง สูง สาม เท่า เติมประโยชน์ได้ทุกเวลา โอวัลติน อาหารแมววิสกัส ให้เหมียวเพอกว่าเคย
อ่าจริงๆเราก็สามารถแปะได้ตามแบบเครื่องมือสื่อสารเวลาเราใช้งานอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ก่อนตอนที่ก่อนที่เรา
ขอโทษนะครับ ไอ้กล่องแดงนี่เขาขายกันยังไงอะครับ
เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะ
ผมผมอยากไปแปะ iPad เติมเกมครับ
คุณจะอะไรนะอันนี้คุณจะมาใช้บริการเหรอ
สุ่มกาชา ใช่ครับ
คุณจะเอาอะไรบอกผมก่อน
ณหน้าทองครับ
ณหน้าทอง
ครับ
สิ่งต้องการของคุณคืออะไร
แปะ iPad เผื่อสุ่มกาชาได้ของดี
เขาต้องการแปะ iPad เพื่อสูบกัญชาให้หายใจ
ๆสุ่มสุ่มครับ
ใจเย็นพี่
สุ่ม
ใจเย็นๆสุ่มกาชา ดูทรงแล้วไม่น่าสุ่มกาชา เล่นเกมจริงเปล่า
จริงครับ
เกมอะไรที่เล่น
แล็กนาล็อก อาร์โอเอ็ก
แลกหน้าล็อกแลกหน้าล็อกอยากจะเอาหน้าหน้าทองไปเพื่อสุ่มกาชาได้ตัวดีๆ
อ่าก็เป็นเกม เป็นเกมที่ใช้ได้ผล
ใช่ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่กล่องละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ่ามีไหมมีไหม
มีมีตังค์
มีตังค์ไหมเราอะ เออ
ซึ่งก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าคาถาที่แบบว่าวิธีการใช้งานอะไรก็แบบว่าท่องแล้วก็แปะ iPad
ซึ่งในนั้นมีสามแผ่นนะคะ
นะคะ
ณปัจจุบันนี้คุณทำงานตำแหน่งอะไรอะ
เป็นช่างมิกเสียงครับ
ช่างมิกเสียง
แต่ตอนนี้ผมปล่อย auto เลย
ปล่อย auto เลยคือ เขาถ่ายรายการกันอยู่ เสียงเสริงไม่สนใจแล้วเดินเข้ามา
ใช่ครับ
จะเอาหน้าหน้าทอง
ใช่ครับ
นี่ออกอากาศมีเสียงปะเนี่ย
มีครับมี
มีนะอ๋อปล่อยปล่อย autopilot ไว้ก่อนนะ
มีครับ
เออเดี๋ยวให้เขาไปเลยนะอันนี้นะให้เขาไปเลย
ค่ะได้เลยค่ะ
จะได้สุ่มกาชาแล้วไปเอาเสียงพวกผมดีๆด้วยอ่าโอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอให้มีดวงดีๆนะ
ค่ะ
เอาวิธีการใช้ไปด้วยนะคะ
เออนอกจากมีดวงดีๆมีมารยาทด้วยเออถ่ายรายการอยู่
เอาเอาวิธีการใช้
อ้อโหที่แท้เนี่ยก็เป็นช่างมิกเสียงของเรานี่เองแหละครับที่อยากได้สินค้าใหม่ณหน้าทองจนอดใจไม่ไหวและดูครับไม่รอช้าครับเปิดอ่านคู่มือเตรียมท่องคาถากันเลยทีเดียวเรียกว่าปล่อย auto ไม่สนใจงานแล้วล่ะครับจะแปะทองกันให้ได้เดี๋ยวนี้อ้าวอ้าวจะแปะหน้าจอกันเลยครับแต่ แปะไม่ได้ก็เออละเลงกันไปเลยละครับ ยังครับแผ่นเดียวเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่พอครับลุยแปะอีกแผ่นคราวนี้เข้าด้านหลังแปะไปที่เคสกันบ้างครับแม่บอกเลยว่าลูกค้าของมูเตเวิลด์เนี่ยน่าจะเยอะจริงๆนะครับเพราะใครที่เห็นก็เป็นต้องอยากได้กันไปหมด
ถามแบบนี้ได้ไหมว่ากลุ่มลูกค้าเราล่ะเพราะว่าเห็นทั่วไปหมดเลยเป็นกลุ่มไหนอ่ะเขาเขาอายุเท่าไหร่
จะเป็นผู้หญิง หรือว่าแบบอ่าจริงๆมี แอล จี บี ที ด้วยค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเกินแบบ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเลยแล้วก็
จริงเหรอเป็นเป็นเป็นแก๊งสาวๆอย่างนี้ใช่ไหมสาวๆตัวแม
จริงค่ะ สาวๆ เพราะว่าอาจจะด้วยดีไซน์ด้วยอะไรด้วยอ่า
่ผู้หญิงเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่อายุก็จะอยู่ประมาณตั้งแต่แบบ first jobber ไปจนถึงแบบ สามสิบห้า สี่สิบ เลยก็ยังมีค่ะ
ใช่ใช่กว้างมาก
ใช่
ผมฟังดูแล้วอ่ะ มูเตเวอร์กำลังจะเปลี่ยน พฤติกรรมจากแต่ก่อนเราแขวนจตุคามกันแขวนพระกันเราไปไหว้พระกันตอนนี้การที่มีมูเตเวอร์เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันสะดวกขึ้นแล้วมันมันกลายเป็นเครื่องประดับได้ด้วย
อืม
ออนไลน์ใช่นอกจากนี้เรายังจะมีแบบว่าเป็นลายธีมด้วยเนาะ
ลายธีมคือ
เออ
ในไลน์มันก็จะมีธีมสีต่างๆแบบต่างๆใช่ไหม
อ๋อเป็นธีมมูเตเวอร์เหรอ
ใช่
ที่ปกติแล้วคุณผู้ชมอาจจะเป็นแบบหมีอันนี้เป็นมูเตเวอร์เลย
ใช่ ใช
ใช่แล้วแบบสมมติว่าพิมพ์คุยกับพี่อุ่นพิมพ์อยากให้พี่ชอบพิมพ์พิมพ์ก็จะตั้ง
่
wallpaper แบบนึงถ้าพิมพ์อยากให้เจ้านายเอ็นดูพิมพ์ก็จะตั้ง
อืม
wallpaper แบบนึง
อ๋อว่าจะแชทกับใคร
อันนี้คือหลังแชทใช
ใช่
วันนี้
่
ใช่
ฉันจะแชทกับเจ้านายฉันเอาอีกแบบเก๋เก๋
ใช่
เราลามไปวงการอื่นแล้วนะพี่โอน
วงการอะไรครับคุณฝน
เอ็น เอฟที
เอ็น เอฟที ค่ะ
เอ็น เอฟ ที
มีประดับพอร์ตก็เป็นมงคลแล้วนะคะพี่โอน
โอ
จริงเหร้อ
ใช่
นี่เหรอไอ้สวยด้วย
ใช
ใช่
ฝ่นวาด
น่ารัก
ฝนวาด
ใช่ค่ะ
ฝนวาดนะมันน่ารักมันน่ารักโอ้โห
จริงๆฝนวาดทุกทุกอันแหละ
ทุกอัน
ทุกอัน
ใช่
นี่ เอ็น เอฟ ที
ใช่ค่ะ
ใช่
วางตลาดเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหมีประดับพอร์ตเก่งนะพวกเรานะก้าวไปหลายวงการเลย
เลย
ก็ยังมีแบบแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยติดต่อเข้ามาด้วยเนาะแบบว่ามา
อืม
collab กับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าของที่แจกให้กับลูกค้าเช่นสมมติว่าซื้อยอดถึง สามพัน อะไรอย่างเงี้ยก็ทำ wallpaper กับเราได้อะไรเงี้ยบางแบรนด์ก็มา collab กับเราเหมือนกันใช่
อ่าก็เติบโตในรูปแบบต่างๆไป
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ามูเตเวอร์เนี่ยแทรกตัวเข้าไปอยู่ในทุกที่จริงๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลายธีมบนจอมือถือ หรือแม้แต่ เอ็น เอฟ ที แหมมูได้ทุกที่จริงๆเลยครับ
ทีนี้มา SME Biz Talk ของเราอย่างที่บอกกันไปครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะพูดคุยว่าเอ้ยจะเติบโตแบบยั่งยืนในโลกออนไลน์ได้ขนาดไหนมีปัญหาอะไรเดี๋ยวพวกเราหากูรูมาช่วยแก้ไขให้
อือฮึ
นะตอนนี้ผมยังมองไม่ออกเลยว่าคุณกังวลเรื่องอะไรอ่ะเพราะว่าพวกคุณเติบโตได้สุดยอดมากอ่ะ
เรื่อง branding
branding
ใช่เรารู้สึกว่า
พวกคุณแข็งแกร่งมากอยู่แล้วนะ
คนมองมูเตเวอร์เท่ากับวอลเปเปอร์เสริมดวงแต่เราอยากแบบเฮ้ยเป็นไปได้ไหมถ้าคนจะมามูเตเวอร์เท่ากับการมูยุคใหม่ใช่ mass กว่าเดิม
ให้ไม่ใช่แค่ wallpaper
อือฮึ
กว้างใหญ่กว่าเดิม branding อยากให้ให้กว้างกว่านี้
กว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เรื่องแรกโอเคเดี๋ยว list ไว้นะครับเรื่องที่สองคือ
เราเข้ามาในธุรกิจนี้แล้วมันทำให้มันเป็นกระแสใช่ไหมพอเป็นกระแสเนี่ยคนก็อยากจะทำบ้างก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยทำยังไงเราถึงจะแข็งแกร่งที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้
สรุปใจความ กลัวของก๊อปมันเริ่มมีแล้วถูกต้องไหมไม่มีคนก๊อปเราแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกูรูจะมาแก้ไขปัญหานี้ให้นะครับสามอะไรดีครับ
ใช่
ตอนนั้นเรามีปัญหาจริงๆนะเพราะว่าตอนนั้นนะคะเราเผลอซื้อโฆษณาไปแล้วพอซื้อปุ๊บโอ้โหแบบตอนนั้นอะตอบกันไม่ทันจนต้องจ้างแอดมินเพิ่มใช่
เผลอนะ
ใช
ไหมคะแล้วแม่หมอกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะไม่สามารถส่งงานให้ลูกค้าได้ทันเวลากลายว่าเราต้อง
่
ใช่
ปิดรับออเดอร์ไปเลยอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เราเราเคยเกิดสถานการณ์แบบนั้นขึ้นแล้วก็ที่เราไม่ได้นอนกันนะคะพี่
รองรับลูกค้าได้ไม่ไหว
ใช่ใช่
ใช่ทำยังไงดีคะ
เดี๋ยว ทำยังไงดีเดี๋ยวกูรูจะมาช่วยหาคำตอบนี้
ใช่ ลองค่ะ
แหมปัญหาของคุณน่าอิจฉาจังเลยนะ ลูกค้าเยอะไปอย่างเงี้ยเหรออ่ะสามเรื่องครับมีอีกไหมฮะ
อีกเรื่องนึงก็คือเราอ่ะอยากได้ไอเดียในการแบบว่าเหมือน product ใหม่ๆอะไรเงี้ยที่มันมีความครีเอทีฟแล้วก็มูด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากได้ไอเดียจากกูรูอะไรเงี้ยค่ะ
Product ใหม่ๆ
โอ้โห วันนี้ปัญหาของมูเตเวิลด์มันช่างน่าอิจฉาจริงๆเลยครับ ลูกค้าเยอะจนรับออเดอร์ไม่ไหว เพราะทำกันไม่ทัน บวกกับพอดังแล้วก็มีสินค้าลอกเลียนแบบออกมาทันที เลยอยากปรับ branding ไม่รอช้าครับ จัดกูรูมาด่วนๆเลยครับ
ผมเตรียมกูรูไว้ให้แล้วบอกเลยว่าตอบโจทย์ เป็นนักการตลาดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในปัตตภีนี้ จะเชิญท่านมาขออนุญาตอ่านดีกรีท่านนิดหนึ่ง เพราะว่าท่านยาวจริงๆดีกรีนะครับต้อนรับเลยนะฮะนักวิชาการตลาดชื่อดังหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประธานหลักสูตรปริญญาโทด้านแบรนด์และการตลาด ที่ปรึกษาด้านแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องต้อนรับดร.เอกภัทรธนกุลครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญครับไม่น่าเชื่อครับแค่แค่ดีกรีอาจารย์นี่เกือบครึ่งชั่วโมง นี่ผมท่องนี่สี่สิบห้านาที
ประวัติยาวไปนิดนึง
อ่านี่ขนาดผมอ่านนะยังสามเทคอาจารย์ เชิญอาจารย์นั่งครับ
ขอบคุณนะครับ
ดรอาจารย์เอกนี่ขออนุญาตเรียกอาจารย์เลยนะ
ครับยินดีครับ
คุณหมอกิโกะเคยเป็นลูกศิษย์
ประมาณปีห้าเก้าอะไรเงี้ย
ไม่นานไม่นานครับ
ไม่น่า
นี่เรียกว่าผลผลิตของอาจารย์นะภาคภูมิใจไหมวันนี้เขาประสบความสำเร็จ
เขาประสบความสำเร็จแล้ว
เออ
ครับ
เออ
สาธุค่ะ
ผมต้องมาเรียนกับเขาละ
ไม่ไม่ใช่ โอ้ตายแล้ววันนี้
ฉันรู้กูแล้วนะ
วันนี้มาให้คำแนะนำก่อนจะแก้ไขกันถามอาจารย์แบบนี้ดีกว่าธุรกิจนี้ถือว่าเป็นธุรกิจที่แปลกหน้านะเป็นเป็นเป็นมูอ่ะเป็นสายมูอาจารย์คิดว่ายังไงกับธุรกิจนี้มันงมงายไหมหรือว่ามันยังไงไหม
มันมีเส้นบางๆกั้นคุณอุ่นระหว่าง
เออ
ความงมงายกับ
อืม
ความมั่นใจ
อืม
กับความเชื่อ
ครับ
ในทางการตลาดเนี่ยเราเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงเหมือนกันก็คือว่าไม่ใช่ว่างมงายนะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อที่ทำให้เกิดความมั่นใจในการที่จะทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างเงี้ยน่าจะโอเคแต่ว่าถ้าสมมติว่าพาไปงมงายคือ มีวอลเปเปอร์นี้แล้วนอนอยู่กับบ้านเฉยๆงานไม่ต้องทำรวยเองอย่างเงี้ยไอ้นี่งมงายอันตราย
อ่า อ่าอ่า มีจุดยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ต้องลงมือทำด้วย
น่าสนใจแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่ายินดีไปด้วยว่า
อ่า ครับผม อ่า
น้องๆรุ่นใหม่คิดมุมที่น่าสนใจเกิดขึ้นแต่ว่าได้ฟังปัญหาแล้วเหมือนกันปัญหาเยอะแฮะ
อ่า เออ ปัญหาเยอะอยู่ วันนี้อาจารย์ต้องมาช่วยเรียกว่าไขข้อข้องใจเรื่องแรกเลยพวกเขาอยากปรับ branding อยากจะให้คุณผู้ชมคนทั่วไปมองเขาไม่ใช่แค่วอลเปเปอร์อย่างเดียว
อืม
ยังไงอาจารย์มีความเห็นยังไง
คือการปรับ branding เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยประเด็นปัญหาของของของมูเตเวิลด์เนี่ยคือมันไปผูกกับผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ทางทีมทำได้ดีแล้วนะการที่ผูกกับผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวเนี่ยทำให้แข็งแรงไปก่อนไม่เป็นไร
อืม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 
แล้วก็เพิ่มการใช้ และต้องมีเหตุมีผลให้เพิ่มการใช้ไม่ใช่บังคับเขาเพิ่มการใช้ อย่างเช่นมีการเปลี่ยนแปลงคือชีวิตคนมันเปลี่ยนแปลงความต้องการของคนมันเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยอาจจะต้องใช้ของที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากนั้นเนี่ยยังไม่ต้องไปพยายามหาสินค้าใหม่
อืม
คำแนะนำทางการตลาดคือให้ให้ลูกค้าเดิมเนี่ยไปหาลูกค้าใหม่มาให้เรา
บอกต่อเนี่ยอาจารย์
บอกต่อมันต้องมีบอกใครที่มีเพื่อนเคยใช้แล้วแล้วใส่รหัสนี้เข้ามาปั๊บ
อ
อ่ะมันมีโปร
สิท
า
โมชั่นเพิ่มเติม
ธิพิเศษ
อ
เออ
อ่า
า
เพื่อนคนที่ชวนจะได้อะไรจากเราด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ใช่ใช่งั้นเพราะอย่าไปเพิ่มสินค้าใหม่เพราะเพิ่มสินค้าใหม่ต้องคุยอีกยาวมันเป็นเรื่องยากถ้าสมมติว่ามันทำสองอย่างนี้จนรู้สึกสุดทางแล้วค่อยคิดถึงเรื่องของสินค้าใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อกับของเดิมได้
อืม เชื่อมต่อนะต้องมีความเชื่อมโยง
ใช่นั่นแหละแบรนด์เอ๊ะคนเนี่ยใช้ Zoom ใช้ ทีมใช้ Google Meet เฮ้ยฉากหลัง
อืม อ๋อ
เรามีแล้ว
แต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะอย่างเงี้ยคนจะไม่งงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยยังเป็นมูเตเวิลด์ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพิ่มผลิตภัณฑ์ได้แต่ขอให้เชื่อมโยงกับของเดิมก่อน
ครับ อืม อ่า อ่า
ถ้าอยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่ไม่เชื่อมโยงกับของเดิมไปเลยยกตัวอย่างเช่นอยากทำลูกปงลูกปัดนู่นนั่นนี่อันนั้นอีกคนละเรื่องละนั้นทำยากอาจจะต้องออกแบรนด์ใหม่เพราะมันคนละแบรนด์กัน
อืม
ค่ะ
แต่ว่าไม่แนะนำให้ออกไปไกล
ใช่
ออกไปเป็นลูกปงลูกปัดอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยากเกินไปใช่ไหมฮะ
แล้วจริงๆแล้วจะทำให้ลูกค้างง
อ่า
อันนี้ไม่ได้ใช้แค่เฉพาะกับในธุรกิจนี้เท่านั้นธุรกิจอื่นก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับสูตรของเราเนี่ยในการทำธุรกิจที่ดีและอยากจะเติบโตเนี่ยเริ่มต้นจากลูกค้าเดิมสินค้าเดิมก่อนให้ใช้มากขึ้น
ครับ อืมอืม อืม อืม
อย่างที่สองเนี่ยเราค่อยบอกว่าเฮ้ยงั้นต้องเอาลูกค้าเดิมไปหาลูกค้าใหม่สินค้ายังไม่ต้องเปลี่ยนเพราะสินค้าใหม่เวลา
อืม
อย่างนี้ยังง่ายแต่พอเป็นสินค้าทั่วไปเนี่ยต้องไปทำเครื่องจักรใหม่ต้องไปหาสูตรอาหารใหม่ไอ้นั่นยาก
อืม อืม ครับ
ค่ะ
งั้นสินค้าใหม่เนี่ยจริงๆอ่ะไว้ทำทีหลังและอาจจะต้องเปลี่ยนแบรนด์และใช้แบรนด์อื่นด้วย
ประเด็นของดรเอกนี่น่าสนใจเลยนะครับ ถ้าอยากเริ่มธุรกิจให้ดีต้องลองคิดว่าจะทำอย่างไรให้ลูกค้าเดิมสินค้าเดิม แต่หาทางให้เขาเนี่ยได้ใช้มากขึ้น กับข้อที่สองครับให้ลูกค้าเดิมไปหาลูกค้าใหม่ มาใช้สินค้าเดิม เชื่อว่าถ้าทำสองข้อนี้ได้นี่จะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างแข็งแรงได้จริงๆ
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งออกสินค้าใหม่ๆที่มันห่างไกลเดี๋ยวลูกค้าจะงงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับให้เรื่องใกล้ตัวผมลืมไปพวกเขาอะนอกจากวอลเปเปอร์แล้วอะเขามีลงนะหน้าทองอะแต่ลูกค้าเขาเพียบเลยอาจารย์
ใช่ครับ
อย่างนี้โอเคไหมถือว่าผิดทางไหมหรือว่ายังไง
ก็เหมือนกันครับเส้นนี้ต้องระวังข้ามแล้วมากกว่านั้นคือถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราไม่อยากข้ามเส้นนี้นะเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยเรากำลังจะเพิ่มสินค้าแต่เป็นสินค้าที่ featuring นะ
Featuring
featuring
คือ
คือจากเดิมเนี่ยเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับมู
อืม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเราจะมีผู้รู้อย่างเช่นคุณทิพย์ดิจิตอลทิพย์อย่างเนี้ย
อ่า
มาให้คำแนะนำ อ่าแล้วมีมีคลิปวิดีโอที่เหมาะสมกับคุณเพื่อจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยสำหรับคนที่สนใจเรื่องความสำเร็จงั้นมันไม่ใช่เป็นสินค้าอย่างเดียวละมันเป็นสินค้าและบริการ
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
อ่าเข้าใจ
เพื่อมุ่งไปหาสิ่งสำคัญที่สุดที่เขาอยากได้ในบางกลุ่มคือความสำเร็จ ซึ่งสามารถที่จะ co-brand featuring ได้เอ้ยอย่างเนี้ยมันจะเป็นแนวทางที่เราสามารถเติบโตได้ด้วยการมีสินค้าใหม่โดยไม่ต้องทำเอง
อ่า อ่า
อ่า collab กันอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม
คำแนะนำนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ลองไป co-brand ร่วมกับคนอื่นครับ อาจจะได้ฐานลูกค้าใหม่ๆ เพิ่มเติมด้วยก็ได้ เรามาต่อกันที่ปัญหาข้อที่สองครับ เชื่อว่าหลายคนนี่อยากจะรู้แน่นอนว่าทำอย่างไรจะแก้เรื่องโดนคนอื่นก๊อปปี้สินค้า เรามาแก้ปัญหาคลาสสิกข้อนี้ไปพร้อมๆกันครับ
ข้อต่อไปอันนี้ผมว่าเรื่องใหญ่พอสมควร
ใช่
เขากลัวการโดนก๊อปปี้ซึ่งมีแล้วด้วย
ใช่
เรื่องนี้อาจารย์มีความเห็นยังไงครับ
ผมคิดว่าคือ Copy เนี่ยมันมีเทียมกับปลอม
เทียมกับปลอมอ่ะถ้าผมฟังมันผ่านผมรู้สึกมันคล้ายกัน
ใช่ เทียมเป็นอย่างนี้ เขาก็มีแบรนด์ของเขาทำอะไรของเขา แต่ว่าเป็นวอลเปเปอร์เหมือนกันหน้าตาคล้ายๆเราใช้แทนเราได้ อันนี้จะดูเทียมเทียม
อืม
ปลอมคือบอกว่าอันนี้มาจากมูเตเวิลด์
อ่า
อ่าโอเค
โกงเลย
ใช่
โกงเลย
ไออันที่สองเนี่ยไม่ต้องใช้การตลาดช่วย
อืม
อ่า
ไปไปหา
ค่ะไปหา
ตี
ไปหา
ตำรวจ
เนียน
ตำรวจทนาย
ทนายไปหาทนายช่วย
เพราะฉะนั้นปลอมนี่กฎหมายเดี๋ยวจะมาช่วย
ใช่
กฎหมายเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวจะเคลียร์เรื่องทำเทียมก่อน
ไอเทียมเนี่ยไอ
ใช่
ไอเลียนแบบนี่เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เอกช่วยเคลียร์ให้
เทียมเนี่ย
อ่า
ครับเชื้อเทียมเนี่ยงั้นการตลาดจะช่วยงั้นการตลาดช่วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะสร้างความแตกต่าง
อ่า อืม ครับผม
การสร้างความแตกต่างเนี่ยมันจะออกมาได้อยู่ด้วยกันสี่อย่าง
อืม ครับ
เอาละครับเทคนิคสร้างความแตกต่างให้ชัดเจนเหนือคู่แข่ง จนไม่มีใครเนี่ยก๊อปคุณได้ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังกันครับว่าเทคนิคทั้งสี่ข้อเราต้องทำอะไรกันบ้าง
โตไวมากเขาตอบแชทลูกค้าไม่ทัน
อ่า นี่ผู้ประกอบการคนอื่นเขาฟังเขาน้ำตาคลอกันแล้วเนี่ยอยากมีปัญหาแบบนี้บ้างเนี่ย
เออ ทำไมปัญหามันทนจังวะ
เออ
ตอบไลน์ไม่ทันลูกค้าเยอะเกินไปเนี่ยพี่ทิพย์ทำยังไงดี